โปรดสแกน QR Code หรืออุดหนุนสินค้าปักตะกร้าในคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเราทีมงาน Wow Story ให้มีกำลังใจและอยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนด้วยหัวใจค่ะ
ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2569 คนเกิดปีมะแม ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมโดยส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ค่อนข้างอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว แพะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ในปีมะแม ถือเป็นสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในบรรดา 12 นักษัตริย์ หากจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิตสำหรับคนปีมะแม คงไม่ใช่เรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง หรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และได้ทำในสิ่งที่รักหรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึกแล้ว คนปีมะแม ต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใคร และไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากคุณเช่นกัน แม้จะเป็นเช่นนั้น คุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม สามารถสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นได้ง่าย บางครั้งคุณอาจเป็นนักฝันกลางวัน ไม่ชอบการซุบซิบนินทา และมักมองโลกในแง่ดี คนปีมะแม ไม่ค่อยอยากทำร้ายใครให้เจ็บปวด และมักพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เด็กๆที่เกิดปีมะแมมักขี้ตกใจ ขี้อาย ดังนั้นจึงควรดูแลไม่ให้พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เพราะนั่นจะช่วยให้พวกเขาแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงเรื่องความรัก คนปีมะแมค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง หากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร คุณมักจะยังไม่ลงลึกในความสัมพันธ์นั้น แต่เมื่อความรักเกิดขึ้น คุณเป็นคนที่อยากให้คู่รักเข้าใจ และให้อภัยในความผิดพลาดของคุณ คุณไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดัน หรืออยู่ท่ามกลางเรื่องการเมืองในที่ทำงาน คนปีมะแมเป็นคนธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะต่างๆ เช่น ม้าม ตับอ่อน กระเพาะ กล้ามเนื้อ และช่องปาก สิ่งเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรง ดังนั้น คุณควรบำรุงร่างกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการทานขิง เพราะช่วยกระตุ้นธาตุไฟ และส่งเสริมระบบการย่อยให้ทำงานได้ดีขึ้น ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เน้นการยืดกล้ามเนื้อ หรือกิจกรรมเบาๆที่ไม่รุนแรง สรุปแล้ว ปีมะแม เป็นปีของคนที่อ่อนโยน สุภาพ และรักความสงบ คุณมีเสน่ห์ทางสังคม และความสามารถในการสร้างมิตรภาพ แต่ยังคงรักษาความเป็นตัวเอง มีความระมัดระวังในความรัก และใส่ใจสุขภาพด้วยความรอบคอบ นี่คือภาพรวมของนิสัย และลักษณะเฉพาะของคุณปีมะแม ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และเตรียมตัวรับมือกับปีพุทธศักราช 2569 ได้อย่างราบรื่น คนเกิดปีมะแม ธาตุไฟ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช 2510 อายุ 59 ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้ผู้ที่เกิดปีมะแม ธาตุไฟ จะเต็มไปด้วยพลัง และความมุ่งมั่นที่เข้มแข็งอย่างชัดเจน พลังธาตุไฟในตัวคุณ จะผสานกับพลังของปี 2569 ทำให้คุณมีแรงผลักดันอย่างเต็มที่ ทั้งในเรื่องการทำงาน การสร้างฐานะ และความปรารถนาที่จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้น บางคนอาจรู้สึกว่า ปีนี้มีไฟสร้างความสำเร็จอยู่ในตัวเอง เหมือนมีแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หยุดยั้ง และในปีนี้ คุณยังได้รับการหนุนจากดาวมงคลหลายดวง ทำให้สิ่งที่คุณคิดและวางแผนไว้ มีแนวโน้มที่จะราบรื่น และดำเนินไปอย่างเป็นไปด้วยดี การใช้หัวคิดและการลงแรงกาย รวมถึงการทุ่มเทใจ จะไม่สูญเปล่าในปีนี้ เพราะผู้ใหญ่และผู้คนรอบข้างพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ ทั้งในเรื่องงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้คุณก็ยังต้องระวังเรื่องอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เนื่องจากในเรือนชะตาของคุณมีดาวร้ายบางดวงจรมาเพ่งเล็งทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาจุกจิก ทั้งจากงานและคนรอบตัว บางครั้งอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือต้องใช้เวลาแก้ไขเรื่องเล็กๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ สิ่งที่คุณไม่ควรประมาทคือเรื่องของอุบัติเหตุ รวมถึงภัยแฝงที่อาจเกิดจากคนรอบตัว ทั้งเพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน หรือคนใกล้ชิด สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยสติและความระมัดระวัง คติจีนที่เหมาะกับคุณในปีนี้คือ รีบร้อนเกินไป กลับไม่ถึงเป้าหมาย กล่าวคือ ความสำเร็จในปีนี้จะไม่ได้มาจากความเร่งรีบ หรือการตัดสินใจอย่างฉับพลัน แต่จะเกิดจากความเยือกเย็น สุขุม และการมองสถานการณ์รอบตัวอย่างรอบด้าน คุณควรฝึกการยืดหยุ่น และพลิกแพลงตามสถานการณ์ การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และการประเมินความเสี่ยงก่อนตัดสินใจ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่ และทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้นั้นสำเร็จได้ง่ายขึ้น ในปีพุทธศักราช 2569 นี้ จึงเป็นปีของการลงแรงอย่างมีแบบแผน การบริหารเวลา และการจัดการความสัมพันธ์รอบตัวอย่างรอบคอบ คุณจะพบว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้น แม้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดอย่างรวดเร็ว แต่จะมั่นคงและยั่งยืน และจะเป็นปีที่คุณได้เรียนรู้ที่จะผสมผสานความมุ่งมั่น ความคิดสร้างสรรค์ และความระมัดระวังไปพร้อมกัน ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ธาตุไฟ ปีพุทธศักราช 2569 เป็นปีแห่งพลังและโอกาส แต่ก็เป็นปีที่ต้องใช้สติปัญญาและความอดทน ความสำเร็จจะมาพร้อมกับการวางแผนอย่างรอบคอบ และการจัดการปัญหาเล็กๆอย่างมีประสิทธิภาพ สรุปได้ว่า ปีนี้คุณมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสสร้างฐานะและความมั่นคง แต่ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ไม่รีบร้อน ใช้ความเยือกเย็นและความยืดหยุ่นเป็นตัวนำ และให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์รอบตัว เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงสนับสนุนให้คุณไปถึงเป้าหมายอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดทั้งปี ด้านการงาน วิถีการงานและธุรกิจการค้าของคุณในปีนี้ มีดาวมงคลส่องสว่างอยู่รอบตัว ส่งผลให้โอกาสใหม่ๆเปิดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะสามารถขยับขยายงานเดิม หรือแม้กระทั่งเพิ่มช่องทางการค้าใหม่ๆได้อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสสร้างผลงาน ซึ่งจะทำให้คุณได้รับการยอมรับ ทั้งจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานรอบตัว ความพยายามทั้งแรงกายและแรงใจที่คุณลงไปในงานจะไม่สูญเปล่า เพราะดาวหัวลกจรมาส่งเสริม ทำให้สิ่งที่คุณทำในปีนี้จะสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาอย่างชัดเจน แต่ทั้งนี้ก่อนที่คุณจะคิดหรือวางแผนทำสิ่งใด ควรพิจารณาสถานการณ์รอบด้านให้รอบคอบ และรู้จักปรับตัว ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ การทำอะไรด้วยความใจร้อน หรือเร่งรีบเกินไป โดยขาดการวางแผนล่วงหน้า อาจทำให้เกิดความผิดพลาด และสร้างความเสียหายที่เลี่ยงได้ นอกจากนี้ คุณยังต้องระวังคนรอบข้างที่อิจฉาริษยา หรือหาช่องทางที่จะกลั่นแกล้งคุณ จึงควรระมัดระวังในการสื่อสาร และไม่เปิดเผยแผนการสำคัญเกินไป คติจีนที่เหมาะสมสำหรับปีนี้คือ ตรองให้รอบคอบก่อน จึงลงมือทำ เพราะความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เพียงเพราะความพยายามเท่านั้น แต่ต้องประกอบกับการตัดสินใจที่รอบคอบ การสังเกตสถานการณ์รอบด้าน และความสามารถในการปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลง ดังนั้น หากคุณตั้งใจและมีวินัยในงาน พร้อมทั้งใช้ความระมัดระวัง โอกาสก้าวหน้าและผลตอบแทนจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานประจำหรือบริหารธุรกิจส่วนตัว ปีนี้ถือเป็นปีที่คุณสามารถสร้างความมั่นคง และวางรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตได้อย่างมั่นใจ ด้านโชคลาภ เรื่องเงินเงินทองทองของคุณในปีนี้ ถือว่าค่อนข้างไหลลื่น ความราบรื่นนี้มาจากผลของการงาน และธุรกิจการค้าที่คุณได้ตั้งใจทำมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการที่ดาวมงคลในดวงชะตาเปิดทาง ทำให้คุณมีโอกาสก่อเกิดรายได้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการทำงานเดิมที่ต่อยอดได้ หรือช่องทางใหม่ที่คุณอาจไม่เคยลองมาก่อน อย่างไรก็ดี โชคชะตาเพียงอย่างเดียว ไม่อาจทำให้รายได้ไหลเข้ามาโดยอัตโนมัติ คุณยังคงต้องลงมือทำ ลงแรง และตัดสินใจด้วยตัวเอง สิ่งที่ได้มาจะคุ้มค่า ก็ต่อเมื่อคุณตั้งใจและเอาจริงเอาจัง ลาภลอย หรือโชคแบบฟลุกเพียงอย่างเดียว จึงไม่ควรตั้งความหวังให้มากเกินไป สิ่งที่คุณควรระวังเป็นพิเศษ คือการใช้จ่ายเกินตัว หรือการลงทุนโดยปราศจากการไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะอาจสร้างความเสียหายให้ทั้งทรัพย์สิน และโอกาสในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีสัญญาณเตือนให้ระวังภัยแฝง ไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกลวง ถูกเอาเปรียบ หรืออาจถูกกลั่นแกล้งเล่นงานจากคนรอบข้าง เหตุการณ์เหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ หากคุณประมาท หรือวางใจเกินไป คำสอนจากคติจีนที่เหมาะกับคุณในปีนี้คือ เมื่ออยู่ในความสงบ ควรคิดถึงภัยที่จะมา หมายถึง แม้ช่วงเวลานี้ คุณอาจมีโอกาสและโชคดีเข้ามา คุณก็ไม่ควรประมาท ต้องเฝ้าระวัง วางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ และเลือกลงทุนอย่างมีเหตุผล หากคุณดำเนินชีวิตอย่างมีสติ รอบคอบ และใช้ความสามารถของตัวเองอย่างจริงจัง ปีนี้จะเป็นปีที่โชคลาภด้านการเงินไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แต่ต้องเข้าใจว่าความสำเร็จและความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว ทุกสิ่งต้องอาศัยการลงมือทำ การตัดสินใจอย่างรอบคอบ และการป้องกันตนเองจากภัยแฝงที่อาจเกิดขึ้น ด้วยแนวทางนี้ คุณจะสามารถสร้างรายได้ เพิ่มโอกาสทางการเงิน และรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้มั่นคงไปตลอดทั้งปี ปีนี้จึงเป็นปีแห่งโอกาส และความระมัดระวังไปพร้อมๆกัน จำไว้ว่า ความสำเร็จเกิดจากการผสมผสานระหว่างความขยัน ความรอบคอบ และสติปัญญา ที่ใช้ในการจัดการทั้งเงินและความเสี่ยง ด้านความรัก ความรักของคุณในปีนี้มีโอกาสดี และน่าตื่นเต้น สำหรับผู้ที่ยังโสด ปีนี้ถือเป็นปีแห่งโอกาสในการพบรัก คุณอาจได้พบคนที่ถูกใจในแวดวงการทำงาน หรือในกิจกรรมสัมมนาที่ช่วยพัฒนาตนเอง บางครั้ง ความสัมพันธ์ดีๆ ก็เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมกลุ่มสังคมใหม่ๆ ที่คุณจะได้พบผู้คนที่มีความสนใจใกล้เคียงกัน ดาวมงคลที่โคจรส่งผลในปีนี้จะช่วยเพิ่มเสน่ห์และความน่าเชื่อถือของคุณ ทำให้คนรอบตัวมองคุณด้วยความชื่นชม และเปิดใจให้ความรักใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ความใจร้อน หรือความรีบร้อนในความสัมพันธ์ อาจทำให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปได้ ดังนั้น การใช้สติและความรอบคอบในการเลือกคนรักเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณควรสังเกต และทำความรู้จักกับคนที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้ง ฟังความรู้สึกของตัวเองและคู่สนทนาอย่างใจเย็น สำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ควรใส่ใจความสัมพันธ์ให้มากขึ้น การพูดคุยกันอย่างเปิดใจ และให้กำลังใจกันในทุกเรื่องเป็นสิ่งสำคัญ อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิด หรือความเร่งรีบ มาทำให้ความรักสะดุด คุณสามารถเติมเต็มความรักด้วยการใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน เช่น การวางแผนอนาคตร่วมกัน การทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เพื่อสร้างความสุข หรือการสื่อสารความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ตามปรัชญาจีนที่ว่า เคารพกันดุจแขกผู้มาเยือน ความรักจึงยืนยาว คุณควรหมั่นทนุถนอมคู่ของคุณ ให้เกียรติ และให้ความสำคัญต่อความรู้สึกของอีกฝ่าย การสร้างบรรยากาศของความเข้าใจและความอบอุ่น จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ปีนี้ยังเป็นปีที่คุณสามารถเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับคู่ของคุณ ทุกความพยายามในการเอาใจใส่ และทุกการพูดคุยอย่างจริงใจ จะช่วยให้ความรักของคุณมั่นคง และมีความสุขอย่างแท้จริง ความรักที่ถูกดูแลและรักษาอย่างพิถีพิถัน จะยืนยาวและอบอุ่นไปตลอดทั้งปี ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพของคุณควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากความเครียดสะสม เช่น ปวดศีรษะบ่อย ไมเกรน หรือโรคร้อนในที่มักมากับความเหนื่อยล้า คุณอาจพบว่าร่างกายส่งสัญญาณเตือนอยู่บ่อยครั้ง และถ้าไม่ดูแลให้ดี อาการเหล่านี้อาจลุกลาม และรบกวนชีวิตประจำวันได้ นอกจากเรื่องของโรคจากความเครียดแล้ว คุณยังต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากความเร่งรีบ หรือความประมาทเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถบั่นทอนสุขภาพและจิตใจของคุณได้ รวมถึงความจุกจิกวุ่นวายรอบตัว ที่มักเข้ามาและสร้างความรำคาญใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดในปีนี้คือ คุณควรจัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ และวางแผนชีวิตให้สมดุลระหว่างงานและการดูแลตัวเอง อย่าปล่อยให้ความเครียดหรือความกังวลสะสม จนร่างกายและจิตใจล้าเกินไป แม้เรื่องเล็กน้อย ก็อาจส่งผลกระทบใหญ่หากคุณละเลย ศาสตร์จีนสอนให้เราเข้าใจว่า ใจสงบ กายก็เย็นตาม ดังนั้น คุณควรหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ เดินเล่นในธรรมชาติ หรือกิจกรรมที่ทำให้คุณเพลิดเพลิน เพราะความสงบของใจจะช่วยชะลอความเหนื่อยล้า และทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ การปรับอาหารให้เหมาะสม เน้นอาหารที่ลดความร้อนในร่างกาย ดื่มน้ำเพียงพอ และพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยลดโอกาสเกิดไมเกรน หรือโรคร้อนใน ควรหลีกเลี่ยงความรีบเร่งเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดความตึงเครียด และอุบัติเหตุเล็กๆที่ไม่คาดคิด สรุปแล้ว ปีนี้สุขภาพของคุณขึ้นอยู่กับการรู้จักดูแลตัวเอง สร้างสมดุลชีวิต และคงความสงบในจิตใจ เมื่อคุณมีใจที่สงบ ร่างกายก็จะตอบสนองด้วยความแข็งแรง และมีพลัง การให้เวลากับการพักผ่อน และการดูแลสุขภาพ จะช่วยให้คุณผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคง และไม่ถูกแรงกดดันมาทำร้าย ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะแมธาตุไฟในปีนี้ ได้แก่ 3 2 9 4 3 8 1 5 0 วัตถุมงคลประจำปีมะแม ได้แก่ พระพุทธไสยญาติ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู